สวัสดีครับ วันนี้พามาชมพระอีกรอบหนึ่งนะครับผม เผื่อพี่ๆท่านไหนสนใจก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับ อันนี้เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับ รุ่นสร้างบารมีครับ เอ็มหัตถเทพจัดสร้างนะครับ ในเนื้อเงินนะครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวจะพามาดูสัก 4-5 องค์นะครับ นี่ สวยงาม แล้วก็ต่อไปครับ นี่ อันนี้ นี่เลย อันนี้เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อรวย วัดตะโกครับผม อันนี้เนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงก็ประมาณนี้ ก็สวยงามเหมือนกันนะครับ นี่ ปี 59 นะครับ นี่เลขโค้ด เลขเนี่ย 3077 โอเค นะครับ องค์ต่อไป องค์ต่อไป อันนี้ก็ได้ นี่ฮะ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทองครับผม วัดบ้านไร่ ลูกศิษย์หลวงพ่อคูณนะครับ อันนี้คุณบอย บอยท่าพระจันทร์จัดสร้างนะครับผม เนื้อกะไหล่ทอง นี่ เหรียญนี้ก็ตกไปแล้ว ยังไม่ได้แกะกรอบออกเลย นี่ นี่ก็สวยเหมือนกันนะครับ เนี่ย เหมือนหลวงพ่อทองมาก รุ่นนี้ น่าเก็บ น่าใช้มากครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมพามาดู อันนี้พระ อันนี้ก็สวยดีนะครับ นี่ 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 เหรียญหลวงปู่จือ วัดเขาตะเงาะ นี่ครับ อันนี้ก็สวยงามครับผม อันนี้รุ่นอะไรฮะ ชนะจน ปี 66 นะครับ ถ้าพี่ท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ นี่ สวยงาม โอเค เดี๋ยวก็ดูอีกสักนี่ อ่ะ ตรงนี้แล้วกัน นี่ อันนี้เหรียญหลวงปู่แผ้ว ปาวโล อายุ 99 ปี เนื้อฝาบาตรนะครับผม ตรงนี้น่าจะตอกและลั่นนะ คงกระพันชาตรี นี่ต้องนึกถึงเลยหลวงปู่แผ้ว โอเค ต่อไปนะครับ อันนี้ก็ได้ อ่ะ นี่ ตรงนี้ เนื้อเงินรุ่นแรกครับ สวย หลวงปู่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอดูชื่อ ทำไมมองไม่เห็นเลย สวยนะครับ เนื้อเงินนะครับผม หลวงปู่วิจิตร โอเค ปี 63 รุ่นแรกนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นเหรียญของหลวงปู่จือเหมือนกัน วัดเขาตะเงาะ นี่ปี 58 นะครับ เหรียญอายุยืน โอเคเนาะ ต่อไป เดี๋ยวพามาดูอีกสักองค์สององค์ อ๋อ องค์นี้ก็น่าผมใช้อยู่ อันนี้เหรียญย้อนยุคหลวงปู่ทิมปี 58 ครับ เจริญพรบน สวยงามครับ โอ้ เบลอ ภาพจะไม่ค่อยชัดหน่อย นี่ครับ ดูอีกสักสองสามองค์แล้วกัน เผื่อพี่ๆ ท่านไหนสนใจก็ลองสอบถามมาได้ นี่ ให้หลวงปู่นิล หลังจาน มีเกศาหลวงปู่ด้วย ตรงนี้ โอเคครับผม อีกสักองค์ไป อีกสักองค์ อันนี้ก็หลวงพ่อรวยเหมือนกันครับ แต่ย้อนยุคองค์นี้ ให้ทานหลวงปู่ยิ้มรับทรัพย์ โอเค โอเคครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่น่าจะมีอะไรละ ยังมีเยอะแต่ว่ายังไม่ได้รื้อมา นี่ก็กรมหลวงชุมพร โอเคครับ แค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ สนใจก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับผม สวัสดีครับ